สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับมดตะนอยไม่ใช่มดนะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องมดตะนอยไม่ใช่มดนะ อยู่กับมดตะนอยค่ะ เรียกตะนอยก็ได้นะ ถ้าชื่อมันยาวไป เรียกนอยเฉยๆก็ได้เพราะขี้ขี้นอยมาก มีทุกคนอันนี้เขาเขียนว่าของใหม่ ของเก่ายังกินได้หมดซื้อของใหม่มาแล้ว หมายถึงของเก่าอ่ะกินได้หมดนะคะ คลิปเก่าคลิปนู้นอยู่ตรงนี้ ไม่ต้องอินเสิร์ตก็ได้ขึ้นรูปอย่างเดียว อันนี้มันจะเป็นรส Ghost Pepper Cheese มีคนเปิดแอร์ค่ะทุกคน เป็นมุมนี้หน่อยนะ มันจะเสยหน่อย จะเห็นเหนียงหน่อยเพราะว่าไม่มีที่ตั้งกล้องอ่ะ จะอ้วนหน่อยนะ มันไม่มีที่ตั้งกล้อง ถ้าตั้งกล้องก็จะเป็นอย่างนี้ หรือเราตั้งดี ไม่ต้องนะทุกคน ตั้งก็เห็นแค่นี้ ต้องก้ม ต้องก้มเหรอ ก็อันนี้เดี๋ยวค่อยมารีวิววันหลังว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะทุกคน เก็บไว้ก่อน แล้วก็ต่อไปเป็น ขนมจีบ ขนมจีบห่อหมก เป็นจีบห่อหมกอะไรสักอย่างหนึ่ง ร้อน อืม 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 ใช้ได้ค่ะ รสชาติ รสชาติดี หรือหิว น่าจะหิว อันนี้ทุกคนน่าจะเคยกินกันแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นรสใหม่ รสทอดมันนะคะ นี่เป็นรสทอดมัน เซเว่นเขาให้ซอสขนมจีบมาด้วยนี่นะ เขาเรียกจิ๊กโฉ่วไม่ใช่ซอส นี่คือซอส หรือมันไม่ใช่ซอส มันคือจิ๊กโฉ่ว นี่มาดูทอดมันกันดีกว่า อืม รสชาติเหมือนทอดมันเลยทุกคน รสชาติเหมือนทอดมันเลย ถ้าเขาเขียนว่ารสทอดมันนะเนาะ เป็นทอดมันไก่นะ เพิ่งเคยกินทอดมันไก่ครั้งแรกปกติปกติ อย่าแก้มากัน ปกติจะมีแต่ทอดมันปลากายใช่ไหมทอดมันกุ้ง อันนี้มันทอดมันไก่ก็รสชาติเหมือนทอดมันดีนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้าย ที่ซื้อมาวันนี้ กะเพราหมูคุโรบุตะข้าวญี่ปุ่น เดี๋ยวดึงซองออกมาดีกว่า เดี๋ยวหก เดี๋ยวหกโลดกินคุโรบุตะ นี่ กะเพราหมูคุโรบุตะ ทำไมตรงนี้ต้องมีรูด้วย เอานิ้วแหย่เหรอ อันนี้คือนั่งกินข้างเตียงนะทุกคน ถ้ามันหกก็หกใส่เตียงนี่แหละ
ไหนเทียอะไร
จิ๊กโฉ โอ้ กะเพราหมูคุโรบุตะ ถ่ายในปากได้ไหม
โอ้โห
หมูนุ่มทุกคน หมูนุ่ม แล้วก็หอมกะเพรา หอมกว่ากะเพราที่เคยกินมา แล้วก็ข้าวนุ่ม ข้าวญี่ปุ่นก็ต้องนุ่มอยู่แล้วเนาะ เรามากินอันนี้ให้หมดก่อนดีกว่าเนาะ ไอ ลืมชื่อแล้ว
ซาลาเปา
ขนมจีบ ถ้าเรียกขนมจีบเป็นซาลาเปานี่น่าจะเออนะ ไม่เห็นหน้า <laughs> ไม่ได้กินของเซเว่นนานมากทุกคน ลืม ลืมว่ามีของเซเว่นอยู่ เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะทุกคน ถ้าไม่ลืมปิดคลิปอาจจะ กลับมาอีกรอบให้ดูว่าหมดไหมนะคะ งั้นเจอกัน ถ้าลืมปิดคลิปก็ปิดตรงนี้ก่อน บ๊ายบายนะคะทุกคน เจอกัน ไม่ใส่ดอกไม้ค่ะ นั่นเจอกัน ไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวแต่ผัก ยังไม่ได้ปิดคลิปเลย ไปหาลองนะคะ หมูคุโรบุตะในเซเว่นกะเพราหมูคุโรบุตะ ข้าวญี่ปุ่น กูด กูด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 ให้สิบคะแนน สิบคะแนนเต็มไปเลย สิบคะแนนเต็ม สิบคะแนนเต็มไปเลย เอาไปเลยสิบคะแนนเต็ม เอาไปเลย ให้ไปเลย โอเคค่ะทุกคนไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายสิ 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 บ๊ายบายสิ
ฮะ